เอาละฮะ กลับมาพบกับ GAME COM SPEC นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมมาเที่ยวนะครับ ไม่ได้มา cast เกมใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นะครับผม นี่ฮะ ก็เป็นห้องนอนของผมเองฮะ วันนี้มาเที่ยวทะเลนะครับผมเนี่ยเห็นไหมออกไปข้างนอกก็จะเห็น นี่ฮะ เห็นไหมครับนั่นเป็นทะเลนะครับผม นี้วันนี้มาชมมาดูเที่ยวนะครับผม นี่ก็จะมี2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับผมไปดูฮะนี่1ห้องนอนนะฮะมา ก็จะมี นี่ฮะห้องนั่งเล่นแล้วทีวีให้พร้อมเลยครับ นี่ก็ทั้งหมดก็ 2,500 นะครับ นี่ก็จะอีกห้องนอนหนึ่งนะฮะ นี่เป็นไงฮะ สวยงามไหมฮะแอร์ก็มีให้นะครับผม แล้วตอนประมาณบ่ายๆแล้วจะไป ดูทะเลชายหาดกันนะฮะชมกัน เดี๋ยว ล็อกไว้ก่อน เงียบ สวิสโฮมโป๊ะ อ้าวหลอดไฟเกิดจะเสียแล้วครับไม่ได้จ่ายค่าไฟ เนี่ยสวิตช์ก็ค่อยจะเป็นอย่างนี้บ้านเราก็จะสวิตช์ไม่ใช่เป็นแบบนี้นะฮะ เปิดไปโคตรใหญ่เลยนะฮะสวิตช์เขา แม่งโคตรเปลืองพื้นที่นะฮะ นะครับผม เขาเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะครับผม เอา โทรศัพท์อีกเครื่องเป็นไรเนี่ย ก็จะบอกว่ากรุณาปิดไฟนะฮะ ออกจากห้องแต่คงไม่ปิดนะครับผม เรามาดูตู้เย็นฮะตู้เย็นเขามีอะไรให้บ้าง เราต้องปิดไว้นะเราต้องปิดไว้ เขาลองรู้ความลับของเรา <laughs> สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมไปแล้ว